สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ใช้ออกซิเจนหายใจกันทุกๆคนเลยนะครับ นี่คุณรับชมสกิททีวีคนหน้าตาไม่ดีก็ดูได้ทุยเอาของพี่เขามาทำไมเนี่ยโอ้ยขาด เฮ้ยโยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ใช้ออกซิเจนหายใจกันทุกๆคนเลยนะครับ ตอนนี้คุณรับชม Querockker TV นั่นเองโอจีฮะก็มาอยู่กับผมนายคริวนั่นเองไอ้ยาชิชะเฮ้ยก็ต้องขออภัยกับนะครับที่ผมใช้เปิดคลิปเหมือนของใครบางคน นะฮะก็อยู่กับเกม Agar.io นั่นเองนะฮะก็ มาเจอกับผมกับกระผมกับอีกแล้ว ทุยมาเจอกับกระผมอีกแล้วนะฮะก็ ไม่มีช่วงไม่มีเชี่ยอะไรทั้งสิ้น ผมแค่จะมาบอกว่า ผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปอีกยาวมึงหยุดพูดเสียงอย่างนี้ได้หรือยัง ครับ ก็ผมคงจะไม่ได้แบบเอาคลิปลงมานานพอสมควรแล้วนะครับ ช่วงนี้เป็นต้นไปถึง 2-3 เดือนนะฮะก็คงจะไม่ได้เจอกัน ยาวเหยียดเป็นหางว่าว ก็ต้อง ทำใจนะฮะชีวิตผมมันอย่างเงี้ยชีวิตมันไม่ค่อยดี มันไม่ใช่แบบ รุ่งเรืองรุ่งนั่นรวยมีเงินมีทองมีรถมีรถเก๋งมีรถเบนซ์มีรถตู้รถไฟรถไฟฟ้ารถโอ้ยเชี่ยเอ้ยเยอะเกินครับ ก็ต้อง ไม่ได้เจอกันหลายๆนานๆหน่อย ก็นะครับก็ ผมก็จะมาบอกว่า ถ้ามีคนติดตามหรือกด Subscribe ช่องของผม30 คนปุ๊บ นี่เลยผมจะเล่นเกมนี้ให้ทันที Five Nights at Freddy 1 นะฮะ เป็นเกมที่กูกลัวที่สุด ไม่อยากจะเล่นที่สุดบน Android นะฮะ ก็คงไม่ใช่ในคลิปไม่ใช่คงคลิปหน้าหรือคลิปนี้นะฮะก็คงแบบ นานพอสมควรอะ กว่าจะได้30 <laughs> ก็คงจะช้าหน่อยไม่เป็นไรครับ เราก็มาเล่นเกมคลายเครียดหรือให้เครียดกว่าเดิม ก็ไม่รู้นะฮะมา พูดพังทำเพลงที่อะไรนักหนาเริ่มเล่นเลยสิ ครับ ก็โคตรกระตุกเหมือนเช่นเคย <laughs> เอาไงไอ้อาเบะ <laughs> ก็ไม่มีอะไรว่ะ ก็เป็นเด็กใหม่นะครับจริงด้วยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับคืออย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe ของเพื่อนกับผมด้วยนะฮะ กดไลค์กูด้วยอย่าลืมครับผม <laughs> กดไลค์ของเพื่อนและของกับผมนะฮะก็ไปกดไลค์กันซะไม่กดเอาปืนไปจ่อหัวถึงที่บ้านเนี่ยไอ้โน น่ากลัวจุง โอเค นึกว่ามันจะหุ่งโอ้ยแม่งโคตรกระจอก ไอ้ยะ ครับ ผมเป็นคนใจร้ายใจดำอำมหิตผิดมนุษย์มานา นะฮะ เชี่ยโอ้โหแม่ง ไอ้กระจอก What the บ้า เอาเถอะ ช่วงนี้ก็อากาศร้อนฮะวันสงกรานต์ซะแล้ว และวันนี้คือวันสุดท้ายที่ <gasps> อุ้ยโอ้โหเย็ดคกเดี๋ยวช่างมัน เดี๋ยวตาย ก็สงกรานต์นี้ไปเล่นน้ำกันที่ไหนครับผม ผมไม่บอก นะฮะ ที่ ไม่รู้จะพูดเชี่ยอะไรละ งั้นก็ เอาพูดอะไรดีพูดอะไรดีคิดดิคิดว่าไงจุด <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ มันไม่ตื่นเต้นเลยอ่ะ เซ็งเป็ดแสด นึกแป๊บนึงครับไม่รู้ว่าจะพูดอะไรลืม จริงด้วยก็อย่าไปลืมกดไลค์ ไม่ใช่สิไปอย่าลืมไปถ้าอยากติดไม่ใช่โอ้ยกูนี่พอนึกไล่พูด ตัดลิ้นตัวเองดีไหมนี่ ก็อย่าลืมไปขอผมเป็นเพื่อนด้วยนะครับก็ Facebook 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 Book and Book โอ้ Facebook นะครับก็อยู่ใต้ลิงก์คลิปทุกคลิปแล้วนะฮะ ก็อย่าลืมไปขอเป็นเพื่อนกันเยอะๆด้วยล่ะอยากคุยอะไรกับผมก็ไปคุยกันทางตรงนั้นได้นะฮะ คุยสดๆร้อนๆผมคุยกับทุกคนแน่นอนอ่าฮะ ไม่ต้องห่วงว่าผมจะไม่คุยนะ ผมก็อาจจะทำคลิปอย่างนี้ไปอีกนานแสนนาน <laughs> อุ้ยเอกอะโอ้โหแม่งเกือบได้แล้วนะแซด เซ็งว่ะ เอาเถอะ ช่วงนี้ก็คงไม่มีคลิปอะไรให้ลงนะฮะ ฟังกูบ่นไป หรือจะดูกูเล่นก็แล้วแต่ว่าไงโย่ What's up man โอ้โหแม่งเฮ้ยก้าเราขอแดกนายหน่อยสิเฮ้ยภาษาญี่ปุ่นโยไอ้เชี่ยโอ้ยมึงอย่าเดินมาทางนี้โอเค อือฮึ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเย็ดคก ขี้แทบแตกขี้แทบทะลัก ไทยขอบคุณอร่อยจุงเบย แดกมึงกูจะแดกมึง ตัวเท่ากันอีก ไอ้ มา เลย หาเพื่อนไม่เอา มา ผมเก่งตรูเตรงโว้ย <laughs> เอาไงโอ้โห กูไม่เก่งแล้วกูขอโทษกูชื่อคิวกูไม่ได้ชื่อเก่งกูขอโทษกูชื่อคิวไม่ได้ชื่อเก่งกูขอโทษ หนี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 โอ้โหโอ้โห โอ้ยย่า เฮียพ่อ สัตว์น้ำตาล่วง เกมนี้ก็เล่นพอมานานพอสมควรนะครับผมเนี่ย ดูดีเกิดอุ้ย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 โอ้โห จูได้อาหารได้อาหารว้ายว้ายตายกรีด เป็นกระเทย ไม่ใช่ไม่ได้เป็น ยิงถุย แม่งกูก็ไม่รู้ว่าจะปิดคลิปยังไงแม่งเอ้ย คลิปสองคลิปที่ผ่านมาแม่ง เดี๋ยวก็จูบปากเดี๋ยวเอ้ยไม่ใช่ทุยเดี๋ยวก็หอมแก้มเดี๋ยวก็ เลียเชี่ยเดี๋ยวต่อไปไม่อันนั้นเลยเหรอวะ อิ่มเชี่ยแล้ววะเนี่ย เงียบหาพองเลย <laughs> อะไรวะสาเก สายเกียนอ๋อสาเกเฮียอะไรเราสายเกรียนก็โดแม่งอ่านหนังสือผิดกู ไปเรียนป.1 ไปโอ้โห โอ้โหแม่งแสะ แสด คำเตือนแม่งโอ้ไม่คำหยาบแม่งเต็มคลิปทุกคลิปกูเลยไอ เอ้ย กว่าคลิปบินป่ะไม่ใช่กว่าช่องบินอะ บินไปกับสายลม นะฮะ บ้าเบ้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  เอาไงโอ้โหโอ้คู ผมไม่ครู เอื้อ มาขอเล่นสองรอบสุดท้าย สองรอบสุดท้ายนี้เราต้องชนะ เราต้องที่หนึ่งเอื้อ ที่หนึ่งพงดิเอ้ย เอ้ยไอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ยคำเตือนนี้มีกูต้องหยุดร้านใจเอ้ย เอ้ย เดี๋ยวถ้ามี10 subscribe ก็อาจจะฉลองหาพ่อง10 subscribe เนี่ย รอสัก100 subscribe ดีไหมฮะ10 subscribe ฉลอง โอ้ ไม่รู้จะพูดยังไงวะ เอโยเบบี้เจ้า คลิปที่แล้วก็บอกอะไรนะ ไม่ชอบมุม ไม่ชอบมุม โอ้โหอ่าน แต่ตอนนี้เริ่มจะชอบมานิดนึงนะฮะ มุมนะ กูว่ากูตายแล้วล่ะ กูพุ่งหนีแป๊บ เพราะกูรู้ว่ากูจะต้องตาย <laughs> ไม่แล้วล่ะ มันนั่นแหละที่จะต้องตาย กูขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ก็ ไอ้สัตว์ ก็ คลิปนี้อาจจะไม่มีสาระและเชี่ยอะไรไม่มีให้ทั้งสิ้น เกมนี้มีแต่เครียด เครียด เครียด แอนและเครียด นะฮะ อย่าลืมกดไลค์ด้วย ถ้าชอบให้กดไลค์ ให้อยากติดตามคลิปใหม่ๆจากตรูนะฮะ ก็ให้กด Subscribe รอเรือจะเยอะไปไหนฮะ ไอ้เอ้ย คำหยาบด้วย เยอะไปไหนนะ ไอ้อย่าเที่ยงละ เดี๋ยวแดกข้าวแป๊บ นะ ก็เอาอาจจะเอาคลิปลงก็ช้าหน่อย ไม่ว่ากัน นะฮะ เดี๋ยวทิ้งลิฟต์หนัง X ดีไหมวะ เผื่อมีใครอยากดูทุยไม่ใช่ ครับผมก็อย่าไปลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อนผมด้วย ผมลืมชื่อว่าชื่อเชี่ยอะไรไม่รู้ นะฮะ ก็ ไปดูกันเยอะๆนะ เพื่อนรักผม เพื่อนรักใหม่ เพื่อนที่ชอบขโมยขี้รักด้วย ทุยไม่ใช่ ก็คือไม่อยากจะบอกมากมายนะเป็นเพื่อนจากไหนที่ไหนก็ไม่อยากบอกประวัติมันทั้งสิ้น นะฮะ ก็จงรู้ไว้ว่ามันคือเพื่อนตรูแค่นั้นพอ ไปกดไลค์มันด้วย ขอร้องแล้วครับ เห็นแก่เพื่อนคนหนึ่ง เห็นแก่คนนี้แล้วไปกดไลค์มันเถอะ สงสารมัน ร้องไห้เอาพอไง พอจบแสดงจบบายคัดเชี่ยเลยโอ้ครับสวัสดีครับ ก่อนไปทำอะไรดีวะ ก่อนไป ขออยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไป เธอก็รู้ทั้งหัวใจมันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้เสร็จเอ้ย